ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายวรงค์ เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร บุคลากร สมาชิกพรรคไทยภักดี และพระสงฆ์นิกร ที่มาชุมนุมกันณที่นี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มเป็นล้นพ้น ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบ ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ทรงมีต่อปวงพระสงฆ์นิกรตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้อุทิศพระวรกาย พระปัญญา และพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือ พระสงฆ์นิกรยากไร้ ให้มีความสามารถ พึ่งพาตนเองในด้านต่างๆได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน และทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชหฤทัย ที่เปี่ยมล้นด้วยเมตตาเป็นที่ประจักษ์ ประทับในใจของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ก่อเกิดความสงบร่มเย็น ความเจริญก้าวหน้า แก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมาในโอกาสมิ่งมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน นำคณะผู้บริหาร บุคลากร สมาชิกพรรคไทยภักดี ถวายพระพรชัยมงคล โดยพร้อมเพรียงกันดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล ขอพลานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งองค์สมเด็จ พระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ โปรดอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล มีพระราชประสงค์สิ่งใด จงสฤษดั่งพระราชหฤทัยปรารถนา สถิตเป็นมิ่งขวัญ ปกเกล้าพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดกาลนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ